สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกับรายการทนายกองทัพธรรมโดยมูลนิธิทนายกองทัพธรรม ผมทนายอนันต์ชัย ไชยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมครับ
ดร.ประยุทธ์ประเทศเสนาครับรองประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมครับ
ครับ ดร.ประยุทธ์ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง การทำสังคายนาพระไตรปิฎกดีไหมครับ
อ๋อเรื่องนี้สำคัญครับเรื่องนี้สำคัญ
<laughs> เพราะว่า อย่างเทปที่แล้วเนี่ยเราก็ได้พูดเกริ่นไปว่า ทำไมเราต้องทำสังคายนาถึง9ครั้งในประเทศไทย
ครับ ครับ
ในพม่า6ครั้ง
6 ครั้ง
ก็เพื่อป้องกันความผิดเพี้ยนของพระไตรปิฎก
ครับ
คือ ปริยัติ ปฏิบัติปริยัติ
ปฏิบัติปฏิเวธ
ปฏิบัติปฏิเวท
ครับผม
สามอย่างไม่ให้ผิดเพี้ยน
ครับ ครับ
พอมาพูดถึงสังคายนาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ครั้งที่1จนถึงครั้งที่9ในประเทศไทยเนี่ย โดยเฉพาะครั้งที่เราถือว่า สำคัญ ที่สุดก็คือครั้งที่ 3ก็คือครั้งที่3เนี่ยเป็นครั้งที่
ครับ
พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยนะครับ ได้ ทำสังคายนา
ครับ
ที่ปตาลีบุตร
ครับ
นะ ประเทศอินเดีย
ครับ
แคว้นมคธนี่นะฮะ
ครับ
แล้วปรากฏว่าในครั้งนั้นเนี่ยผู้ที่เป็นประธานสงฆ์ก็คือพระโมคคัลลีบุตรติสสเถระ
ครับ
นะฮะ ท่านเป็นประธานสงฆ์ ในการทำสังคายนาก่อนที่ท่าน จะ ทำการสังคายนาครั้งที่3เนี่ยนะครับ มันมีเหตุครับเนื่องจากว่าพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ย หลังจากที่ท่านหันมานับถือศาสนาพุทธ เป็นหลัก
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าศาสนาอื่นที่จะละเลยนะ
ครับ
ท่านก็บำรุงศาสนาอื่นเหมือนกัน
อุปถัมภ์ทุกศาสนา
อุปถัมภ์ทุกศาสนา
ครับ
แต่โดยเฉพาะศาสนาพุทธเนี่ย ท่านก็จะอุปถัมภ์เป็นหลัก
ครับ
บำรุงศาสนาพุทธเป็นหลัก ปรากฏว่า ลาภสักการะเนี่ย เกิดขึ้นกับพุทธศาสนาเนี่ย เยอะแยะมากมาย
ครับ
ก็ทำให้ พวกเดรัจฉีอารัชชีเนี่ยนะฮะเข้ามาปลอมบวช
ครับ
ในพุทธศาสนา
ครับ
ก็ทำให้ ศาสนาเนี่ยหรือพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยผิดเพี้ยน
ครับ
พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยก็เลยปรึกษากับพระโมคคัลลีบุตรติสสเถระเนี่ยนะว่าเราสมควรจะทำสังคายนาแต่การทำสังคายนาเนี่ยนะฮะ จะต้องมีการชำระ
ครับ
เดรัจฉีอลัชชีก่อน เพื่อให้บริสุทธิ์ ท่านก็เรียกมาเลยครับประมาณ 60,000 รูปหรือ 60,000 คนเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ มีพระโมคคัลลีบุตรเนี่ยเป็นประธานในการสอบสวน
ครับ
แล้วก็พระเจ้าโศกก็เป็นประธานในการสอบสวน
ครับ
ใครที่ไม่สามารถตอบพระธรรมวินัยได้เนี่ยท่านก็จะมีผ้าขาววางไว้ข้างๆแล้วก็สึกออกไป
ครับ ฮะ
จนกระทั่งว่า พระในสมัยนั้นเนี่ยบริสุทธิ์
ครับ
ท่านจึงทำสังคายนาอันนี้ตามประวัตินะ
ครับ
ที่ผมอ่านมาย่อๆเนี่ยย่อๆเนี่ยคือพระเจ้าอโศกมหาราชซึ่งเป็น พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยถือว่าเป็น ผู้มีคุณูปการกับผู้ศาสนาเป็นอย่างมากแล้วก็ถือว่า
ครับ
เป็น ถ้าเป็นภาษาใหม่ก็เป็นโมเดลของมูลนิธิเลย
ครับ
เป็นโมเดลของเราหมายความว่า เป็นสิ่งที่เราเคารพบูชาเป็นจักรพรรดิที่เราเคารพบูชาและเอาเป็นต้นแบบ ในการเจริญรอยตามท่าน
ปกป้องพุทธศาสนา
ปกป้องศาสนานะครับ หลังจากที่ทำสังคายนาเสร็จแล้วเนี่ย พระโมคคัลลีบุตรติสาเสระเนี่ยก็เลยถวายคำแนะนำว่า ในอนาคตการเนี่ยนะฮะ ศาสนาพุทธจะหายสาบสูญไปจากประเทศอินเดีย
ครับ
ก็เลย แนะนำกับพระเจ้าอโศกว่า ให้พระองค์เนี่ย นำพระไตรปิฎกเนี่ยเผยแผ่ไปยังต่างแดน
ครับ
ท่านก็เลยเผยแผ่ ส่งสมณทูตไปยังต่างแดนรวมทั้งหมด9สายนะครับ
ครับ
สายที่8ก็คือสุวรรณภูมิ
ครับ
มีลาวพม่าไทยเขมรเนี่ยนะ
ครับ ฮะ
ก็ ทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองในสุวรรณภูมิโดยเฉพาะประเทศไทย
ครับ
พม่านี่โอ้โหแบบ เรื่องพระไตรปิฎกนี่ไม่ได้เลยนะฮะ
ครับ
เอาละ พอศาสนารุ่งเรืองในสุวรรณภูมิในแดนต่างๆแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นไปตามทำนายก็คือว่าเป็นไปตามคำทำนายศาสนาพุทธสูญหายไปจากประเทศอินเดียประมาณ 1,700 ปี
ครับ
หายไปเลย จนกระทั่งว่า อังกฤษเข้ามาปกครองประเทศอินเดีย แล้วเซอร์อเล็กซานเดอร์แคมมิงแฮมเนี่ยได้ขุดค้นโบราณสถานก็ไปเจอเสาอโศก
อืมครับ
เสาอโศก นั่นแหละก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นทำให้คนในประเทศอินเดียเนี่ยรู้จักพระเจ้าอโศก
ครับ
เมื่อก่อนพระเจ้าอโศกเนี่ยตามประวัติศาสตร์ไม่เคยรู้จักนะในอินเดียหายไปเลย
ครับ
แต่พอตอนหลังนี้พอขุดค้นเสาอโศกเนี่ยเป็นจำนวนหลายสิบต้นนี่นะครับซึ่งปรักหักพังไปเนี่ยก็เลยมีการ
ครับ
อ่านอักษรพราหมีเนี่ยซึ่งอยู่ในเสาเนี่ยก็เลยมาเป็นเรื่องเป็นราวว่าอ๋อในสมัยหลังพระเจ้าปรินิพพาน200 กว่าปีเนี่ยมีพระเจ้าอโศกที่เป็นการดูแลบำรุงศาสนานะครับซึ่งมูลที่เราเนี่ยก็ ถือว่าพระเจ้าอโศกมีต้นแบบนะครับท่านก็ในนี้นี่อย่างเนี้ยก็คือ
ครับ
เป็นแบบจำลองพระไตรปิฎก
ครับ
ส่วนนี้ก็คือเป็นพระราชสารที่ ท่านเผยแผ่ไป9สาย
ครับ
เราเลยจำลองต้นแบบมาซึ่งต้นแบบเนี่ยเป็นของวัดเมธาพุทธาราม
อ๋อครับ
ที่พุทธคยาประเทศอินเดียหลวงพ่อกฤษดาท่านก็ให้ลิขสิทธิ์มาแล้วก็เลยสร้างนะครับ
ครับ
เอาละ ทำไม เราก็บรรยายมาแล้วทำไม จำเป็นหรือไม่ ที่เราจะต้องทำสังคายนา ถ้าเราไม่ทำสังคายนาล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
แล้วศาสนาอื่นเนี่ย เขามีการชำระสะสางคัมภีร์ หรือไม่
ครับ
และทำไมของประเทศไทยหรือแม้แต่ พม่าอะไรพวกนี้ก็ยัง มีการทำสังคายนาผมอยากให้มหาหมีเนี่ยช่วย บรรยายทำในส่วนนี้ให้กับพุทธศาสนิกชนที่รับชมรับฟังเนี่ย ได้มีภูมิความรู้หน่อยเชิญเลยครับ
ครับ พระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์นะครับ ก่อนจะปรินิพพานว่าธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงไว้บัญญัติไว้
ครับ
จะเป็นศาสดาแทนเรา
ครับ
โดยการนั้นล่วงไปแล้ว ครับ นั่นหมายถึงว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ตั้งพระภิกษุรูปใดให้เป็นพระศาสดาแทนพระองค์
ครับ
นะครับเหมือนในศาสดาอื่น แต่ว่าให้พระภิกษุ สามเณรภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาหรือพุทธบริษัทเนี่ยอยู่กับหลักพระธรรมกับวินัยที่พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว
ครับ
ทรงบัญญัติไว้ดีแล้วนั่นแหละครับทีนี้เนี่ย หลักในการสังคายนาจริงๆเลยเนี่ยในสมัยตั้งแต่พุทธกาลเนี่ยนะครับจนถึงครั้งที่9เนี่ย คือการสวดพร้อมกันนะครับคำว่าสังคายนาแปลว่าสวดพร้อมกัน มาจาก
ไม่ใช่เอาหนังสือมาแล้วมานั่งเขียนนั่งชำระไม่ใช่ฮะ
ไม่ครับตอนนั้นยังใช้วิธีมุขปาฐะก็คือวิธีการท่องจำ
โอ้โห
แล้วก็ใช้คำพูดสวด
โอ้
เรียกว่ามุขปาฐะครับถึง 400-500 ปีเลยนะครับก็คือว่าในสมัยก่อนเนี่ย การทรงจำที่ดีที่สุดก็คือการท่องด้วยปากนะครับเสร็จแล้วก็รวบรวม การสังคายนาก็คือการรวบรวมเป็นหมวดหมวด เรื่องพระธรรมก็เอาไว้อย่างนี้เรื่องพระอภิธรรมแล้วก็เรื่องพระวินัยพอรวบรวมเสร็จแล้วเนี่ย พระภิกษุที่อยู่ในที่ประชุมสังคายนาเนี่ยนะครับ หลายร้อยหลายพันรูปเนี่ยนะครับก็สวดพร้อมกัน การสวดพร้อมกันเนี่ยดีตรงไหนรู้ไหมครับถ้าสวดผิดก็รู้ครับ เหมือนพระสวดมนต์นะ
ต้องสวดใหม่ไหม
สวดผิดก็จะรู้ครับสวดผิดก็จะรู้ ก็จะรู้เขาก็จะสวดใหม่ให้พ้องกันทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นคำว่าสังคายนาหรือสังคีติก็คือการสวดคือการร้องเพลงนั่นแหละครับ ร้องเพลงสวด
ให้พร้อมเพรียงกัน
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการอื่น ในการรวบรวมเนี่ยครับแล้วถ้าไม่ได้สวดพร้อมกัน ก็ไม่ใช่การสังคายนาการสังคายนาคือการสวดพร้อมกันด้วยมุขปาฐะ ครับทีเนี้ยทำไมจำเป็นอะไรจะต้องสวดจะต้องท่องจำ เนื่องจากว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ การท่องการจำด้วยสติปัญญาแล้วก็ท่องด้วยปากแล้วก็สวดพร้อมกันเนี่ยเป็นการทรงจำที่แม่นยำที่สุด เป็นการทรงจำที่แม่นยำที่สุด สมัยก่อนไม่มีการเขียนถ้าเขียนเนี่ยนะครับจดจารึกลงไปเนี่ยอาจจะมีผิดมีเพี้ยนนะครับ เขาไม่นิยมกันเขาใช้วิธีการสวดด้วยมุขปาฐะเพื่อไม่ให้ผิดเพี้ยน มันมีความหมายสำคัญก็คือว่า พุทธเถรวาทของเราเนี่ยนะครับ ไม่เพิ่มเติมตัดทอนแล้วก็ทรงจำแบบแม่นยำที่สุด ไม่ให้เพี้ยนเลย
อืม
แล้วมีการสอบทามกับพระไตรปิฎกฉบับของประเทศอื่นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ หลังสังคายนาครั้งที่1แล้วเนี่ยถ้ามีเหตุเขาจะสังคายนาอีกครั้งที่1นะครับสุภัททปริพาชกบวชตอนมีอายุก็จาบจ้วง โดยการบอกว่าดีแล้วพระพุทธเจ้าทรงปรินิพพานไม่ต้องมีใครมากำชับบังคับบัญชาเราพระมหากัสสปะก็เรียกประชุมสงฆ์แล้วก็ สวดสังคายนา จนกระทั่งว่าผ่านมาจนครั้งที่2ก็ภิกษุวัชชีบุตรใช่ไหมครับภิกษุวัชชีบุตรก็พยายามที่จะเพิ่มเติมสิกขาบทตรงนั้นตรงนี้พยายามที่จะประพฤติปฏิบัติอย่างนี้แล้วก็กล่าวในสิ่งต่างๆซึ่งมันขัดแย้งกับหลักการในพระไตรปิฎกครั้งที่1ก็ต้องมีการรวบรวมเห็นไหมครับวิธีการแก้ปัญหาของคนในสมัยนั้นเนี่ยพอมีการปรับประวาทในสังคมพุทธกันเองนำไปสู่การไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องอะไรคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องเขาจะต้องวิ่งไปหาพระไตรปิฎกเป็นหลัก
อืม
ถ้าเพี้ยนเยอะคนเข้าใจกันผิดเพี้ยนเยอะเขาจะต้องสังคายนาใหม่ ทุกครั้ง
อืม ครับ
พอครั้งที่2เรียบร้อยแล้วนำไปสู่ครั้งที่3พอครั้งที่3ปั๊บพระเจ้าอโศกท่านก็เล็งเห็นกับพระโมคคัลลีบุตรสาธิเราว่าในอนาคตเนี่ยพุทธศาสนาในอินเดียน่าจะหายไปเนื่องจากว่าอินเดียหรือชมพูทวีปเนี่ยนะครับเป็นอนุทวีปที่ เต็มไปด้วยผู้คน และศาสนาเยอะมาก
ใช่ ใช่
และมีการแย่งชิงศาสนิกกันรุนแรงมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตอาจจะไม่มีพอไม่มีปั๊บหายก็จะหายไปเลยนำไปสู่การสังคายนาครั้งที่3 แล้วก็มีการเผยแพร่พุทธศาสนาไปในลังกา
อืม อืม
นะครับประเทศไทยมาจากลังกานะครับมาจากลังกาผ่านมาทาง
ใช่ครับ
เชียงใหม่ผ่านไล่เลียงมาจนกระทั่งว่าเข้ามา ในประเทศไทย พอผ่านครั้งที่3มา4 5 6นะครับ7ก็ทำในลังกา เพราะฉะนั้นลังกาเนี่ยเป็นทวีป ที่เขาทรงจำแล้วก็มีการชำระพระไตรปิฎกแม่นยำมาก ในสมัยก่อน
และรู้สึกจะเป็นต้นแบบด้วยนะ
เป็นต้นแบบของพระไตรปิฎกของไทย
ที่ไม่สูญหาย
ครับที่ลังกาครับที่ลังกา
ครับ อ่า
แล้วก็ ครั้งที่8ก็ที่เชียงใหม่พระเจ้าติโลกราช
อืม
เริ่มเข้ามาที่ไทยแล้วครับ
ครับ
ก็ทรงสังคายนาจนกระทั่งว่าครั้งที่9เนี่ย ในสมัยรัชกาลที่1มูลเหตุที่สังคายนาต้นรัชกาลเนื่องจากว่าตอนกรุงแตกนะครับ พระไตรปิฎก ฉบับที่สมบูรณ์ก็สูญหายไป นะครับการประพฤติปฏิบัติอะไรต่างๆของพระก็ไม่มีอะไรอ้างอิงว่าชอบด้วยพระไตรปิฎกหรือไม่
อืม อืม
รัชกาลที่1พระองค์ก็เลยทรงรวบรวมพระไตรปิฎก ขึ้นมาแล้วก็สังคายนาใหม่ แล้วก็นำไปสู่การบัญญัติกฎหมายสงฆ์ฉบับแรก นะครับแล้วก็ร5ฉบับที่2 3 4ไล่เรียงกันไปเพราะฉะนั้นในการสังคายนานะครับเป็นการป้องกันไม่ให้การสอนคำสอนผิดเพี้ยน และการสังคายนาที่มีมาถึง9ครั้งในประเทศไทยเนี่ยนะครับครั้งที่9เนี่ย
ครับ
ได้รับยกย่องว่าเป็นการรักษาต้นแบบพระไตรปิฎกที่แม่นยำที่สุดในโลก เป็นเอกลักษณ์ของพุทธเถรวาท
อืม
ครับไม่เพิ่มเติมและตัดทอน
อืม
อะไรที่ เป็นเรื่องที่จะอนุวัตตามโลกถ้านิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรแต่ถ้าเยอะท่านก็ไม่ให้ทำ
เออมหามีครับ อย่าง ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่า พระไตรปิฎกที่มีอยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ยึดถือฉบับไหนครับ
สยามรัฐนะพระไตรปิฎกสยามรัฐครับเป็นตัวบาลี
สยามรัฐ คือสยามรัฐนี่หมายความว่า
เป็นตัวบาลี
เป็นตัวบาลีบาลีที่เป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ
บาลีไทยครับ
อ่า
เนื่องจากว่าภาษา
ปกติบาลีเนี่ยเป็นภาษาบาลีเลยหรือว่าเป็นอักษรบาลีเลยหรือว่าไงฮะ
อักษรบาลีไม่มีมีแต่เสียงพูด
อ๋อ
คือภาษามคธเนี่ย มีแต่เสียงพูดสมมุติว่า พุทธังสรณังคัจฉามิอย่างเงี้ยครับถ้าอยู่ในประเทศไทยก็ใช้อักษรไทยมาเขียนเป็นบาลี
อืม อ๋ออักษรไทยเขียนบาลี
ถ้าไปอยู่ลาวก็ใช้อักษรลาวหรืออักษรไทยน้อย
อ่า
อักษรปัลลวะอักษรไทยล้านนาหรืออักษรขอม
อืม
นะครับอักษรขอมหรืออักษรโรมัน
ครับ
หรืออักษรพม่าหรืออักษรลังกา
อืม ครับ
เพราะว่าภาษาบาลีจริงๆเนี่ยตัวอักขระเนี่ยมีแต่เสียงรูปไม่มี
อืม
ครับรูปไม่มี
เพราะฉะนั้นในประเทศไทยเราเนี่ยต้องใช้อักษร
มาแต่เสียง อยู่ประเทศไหนก็ใช้อักษรประเทศนั้น บาลีไทย
บาลีแต่เป็นภาษาไทย
บาลีไทย ภาษาไทยครับ
อ่าและ
นั่นแหละคือพระไตรปิฎกฉบับเดียว
แล้วผมอยากจะถามตรงนี้ฮะ มันเป็นบาลีเสร็จเนี่ยนะฮะมันมีคำว่าอรรถกถาด้วยเนี่ยไอ้นี่งง
อรรถกถาก็คือ dictionary ครับ
อ๋อหมายความว่าพอมีบาลีภาษาไทยปั๊บฉบับสยามรัฐ
ก็คือที่จะแปล ขยายความ
ก็เอาอรรถกถานี่มาแปล
ใช่ครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
อรรถกถาเนี่ยคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเกิดทีหลังไม่ใช่นะครับ
อ่า
พระพุทธเจ้าพระองค์ก็เป็นพระอรรถกถาจารย์เพราะว่าเวลาพระองค์ประเทศกล่าวทำอะไรที่เป็นบทพระคาถาที่ลึกซึ้งนะครับ
อ๋อ ครับ
พระองค์ก็จะทรงขยายความ
อืม
บทขยายความนั่นแหละครับคืออรรถกถา
อื
แล้วก็สืบต่อกันมา
ม อืม
แล้วก็จะมีพระอรรถกถาจารย์คือคนที่ทรงพระไตรปิฎกแล้วก็ทรงจำบาลีได้เยอะแล้วก็แตกฉานในพระบาลีก
ครับ
็แต่งคัมภีร์ต่างๆมาเช่นพระพุทธโฆษาจารย์แต่งคัมภีร์อรรถกถาที่เรียกว่าธรรมปทัตถกถา
อืม
ภาค 1-8 แต่งมงคลทีปนี เพราะฉะนั้นอรรถกถาจารย์เนี่ยก็คือคนที่ขยายความ ถ้าเราไม่มีพระอรรถกถาจารย์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะแปล ตัวบาลีได้เลยครับ
ครับเพราะ
ล้วนมาจากอรรถกถาทั้งสิ้น
ว่าเราต้องเรียน
ต้องเรียนนะฮะ
แล้วคนที่จะ
ต้องเรียน
มันเป็นความรู้ได้เฉพาะตนเลยนะ
ใช่ครับ
ถ้าใครไม่เรียนก็ไม่รู้บาลี
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมต้องเรียนบาลีคือเราอาจจะกล่าวกันว่าทำไมว่ามาสอนธรรมมาเทศมาต่างๆทำไมต้องรู้บาลี ผมถามว่าถ้าเราไม่รู้บาลีเลยเนี่ยเราจะเข้าใจรากเหง้าของศัพท์ได้ยังไงครับเหมือนคนที่สอนภาษาเนี่ยครับถ้าเขาไม่รู้รากเหง้าของศัพท์ของภาษานั้นๆนะครับหรือมีความรู้เนี่ยว่าอะไรยังไงศัพท์ที่ตัวเองพูดออกมาถูกหรือไม่อย่างไรเนี่ยแล้วเขาจะมาสอนได้ยังไงครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
มีความเป็นมาอย่างไร ครับ
ภาษาบาลีหรือภาษามคธเนี่ยเป็นรากเหง้าของพระไตรปิฎก
ครับ
เราต้องรู้มากรู้น้อยไม่เป็นไรแต่เราต้องรู้ความหมาย
โอเค
แต่อย่าไปปฏิเสธครับ
ครับก็
ครับผม
เราก็มีคำตอบแล้วนะครับว่า ทำไมต้องทำสังคายนาสรุปครับ
ครับผม
เพื่อไม่ให้เพี้ยน
ครับ
เพื่อที่จะไม่ให้ สิ่งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้
ครับ
ผ่านอัครสาวก
ครับ
ในการทำสังคายนา
ฮะ
ครั้งที่1ครั้งที่2 นะครับ
ครับ
พอหลังจากนั้นก็เป็นครั้งที่3หลังพระเจ้าปรินิพพาน
ครับ
ไม่ให้ผิดเพี้ยนนะครับ
ไม่ผิดเพี้ยนครับ
ก็คงจะได้คำตอบเพราะนั้นเนี่ย เราก็ขอลาเพียงเท่านี้
ครับผม
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ